สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่เขามารับชมเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ ผู้ใดหยุดงาน ผู้ใดหยุดงาน คนทำงาน แต่ส่วนมากสิหยุดเนาะค่ะ สำหรับข่อยเองข่อยหยุดงานค่ะ หยุดงาน ตั้งแต่วันจันทร์ จนมาฮอดมื้อนี้ ไวแฮง หยุดที่ว่าเป็นหยังข่อยจั่งได้หยุดเนาะค่ะ อัน เป็นเจ็บเจ็บคอข่อยเป็นเจ็บเจ็บคอนะคะ เริ่มต้น แล้วก็ บอกหัวหน้าเพิ่น แล้วทีนี้เพิ่นก็ ให้ชุดตรวจ ชุดตรวจไอ้โควิดมา อยู่มีตามสถานพยา ที่ทำงานทุกแห่งอะค่ะ ที่ ตามโรงพยาบาลตามอนามัยนะคะ บ้านพักผู้สูงอายุ แบบตรวจแบบสนับ สนับคือตรวจแบบรวดเร็วค่ะ สองมือก็รู้ผลค่ะ ก็เลย เผื่อคนมีอาการข้างเคียงใกล้เคียงกับโควิด หรือว่า พวกตรวจแล้วก็ให้กักตัวอยู่บ้าน ห้ามื้อค่ะ ถึงถ้าบ่มีอาการหยังก็จั่งค่อยกลับไปทำงานได้ ค่ะ หนาวพี่น้อง แต่ว่าก็อุ่นอยู่ค่ะ ดังไฟ ดังไฟ เพราะว่า อันดังไฟแล้วก็ใส่ ถ้าเสื้อยากานี่ถอดออกมันสิหนาวค่ะ ก็ใส่ทับไหมพรมลงไป เป็นจั่งใดน้อค่ะ สบายดีกันตี บ้านเฮาทางเมืองไทย ดีใจนำผู้เพิ่นได้กลับเนาะค่ะเนาะ ไอ้ ข่อยก็สิกลับคือกันพี่น้อง ข่อยก็สิกลับคือกันค่ะ กลับวันที่สี่เมษาค่ะ ยื่น เอ่อ ยื่นเอกสารในโครงการ Test and Go ผ่าน ก็ภาวนาให้ผ่านเนาะค่ะเนาะ สาธุเด็กลูกหลานในเมื่อนี้จะสอน พี่น้องหนังสือ หนังสือดอกไม้ค่ะ เตรียมโตละ ดอกไม้ ปลูกดอกไม้ ปลูกผลหมากรากไม้ หนังสือนี่ได้มาฟรีจากร้านดอกไม้เด้พี่น้อง จั่งเสียงคนย่างมา นี่ค่ะ ในเล่มก็สิมีดอกไม้ทุก ทั่ว ดอกไม้เมืองหนาวดอกไม้เมืองหน้าร้อน ดอกไม้ประเทศเมืองร้อนคือเฮาก็ดอกดาวเรือง งามคักค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบพี่น้องกุหลาบ โอ้ยหลายโพดให้เบิ่งบ่หวาดบ่ไหวค่ะบักไม้บักไหลบักเชอรี่บักแอปเปิลบักพลูหมอนบัก อุ้ยสารพัด สารเพ อันนี้ก็ดอกหวานสี่ทิศที่พี่น้องบ้านเฮาก็หลายเด้ค่ะ อยู่นาข่อยหลายหลายเป็นป่าอยู่ ทั้งนี้ใกล้สิเทศกาลคริสต์มาสเขาละขายกันแพงว่าซั่นเลยค่ะหน่อเดียวนะพี่น้อง หน่อเดียวหน่อละแปดสิบเก้าโคนเก้าสิบเก้าโคนอู้ มาตอนนี้ ตอนนี้เขาบ่ขายกันละค่ะ อันนี้ เพราะว่ามันสิเข้าใกล้สิเข้าหน้าอิหยังล่ะ เขาเอิ้นอีสเตอร์นะคะดอกไม้เหลืองเลยบัด คริสต์มาสก็สิเป็นดอกไม้แดง โพสหรือว่าอีสเตอร์ก็เป็นดอกไม้เหลือง อืม หน้าซัมเมอร์ มีทุกสีค่ะบัดนี้ ดอกไม้ป่า บ่ต้องซื้อเลยหน้าซัมเมอร์ หลายคักค่ะ อืม กาแฟดำขมพี่น้องแต่ว่ากินกาแฟขมดีกาแฟดำเพิ่นว่าเขาเจ้าว่า มาเด้อมาผิงไฟนำกันพี่น้องเอ้ย เสียที่แต่บ่ได้มาข้าวเหนียวนึ่งแล้วเอามาจี้ข้าวจั่งว่า อุ้ย ข้อยก็สิเตรียมตัวยื่นเอกสารล่ะค่ะอีกสองสามมื้อนี่ล่ะเอกสารเตรียมพร้อมไปหมดล่ะ เออ หนาวพี่น้องสโนว์ลงสโนว์ปนฝนค่ะ จักสิเว้าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะจั่งพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ